สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวเรามาพบกับ Toyota Hilux Vigo นะครับ เจ้าของรถบอกว่ามีเสียงดัง เวลาสตาร์ทดังกิ๊ดกิ๊ดกิ๊ดดังเหมือนเสียงจิ้งหรีด อ่ะลองสตาร์ทดูครับ อ่ะ ดูปลั๊กไฟด้วย สตาร์ทดูครับ เนี่ย เสียงเสียงดัง เห็นไหมครับวิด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  ครับ อ่าเสียงดังวิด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 แล้วมาดูครับไฟ มีไฟรูป แบตเตอรี่โชว์ แบบนี้นะครับไฟสีแดงเตือนขึ้นแสดงว่า อ่าระบบ ประจุไฟหรือระบบ ไฟชาร์จไม่ทำงานนะครับนะเดี๋ยวเราจะต้องมาทำการตรวจเช็ค นะ อ่ะตรวจเช็คว่าชาร์จไม่ชาร์จอีกแบบหนึ่งอ่ะถอดสายนั้นออกครับแล้วถอด อันนี้แบบง่ายๆนะครับ ว่าเช็คว่ารถไฟชาร์จไม่ชาร์จแต่ไม่แนะนำให้ทำกับรถรุ่นใหม่นะเพราะว่าเดี๋ยวระบบกล่อง อี ซี เอ็ม หรือ อี ซี ยู จะมีปัญหานะครับ นะถ้าเราแบบบ้านๆหรือไม่มีเครื่องมือในการ ตรวจสอบ ว่าระบบไฟชาร์จทำงานหรือไม่ทำงานนะครับวิธีการก็จะให้ถอดขั้วลบแบตเตอรี่ออกมานะครับนะถ้าเกิดว่ามันไม่ชาร์จเครื่องยนต์จะดับนะครับ นะเพราะไม่มีไฟไปเลี้ยง นะลองดูครับถอดเอาดูเห็นไหมครับ เครื่องยนต์จะดับเลยนะครับในแบบนี้แสดงว่าระบบไฟชาร์จไม่ทำงานนะครับเดี๋ยวก็ทำการตรวจเช็ค อ่า อัลเทอร์เนเตอร์หรือว่าไดชาร์จครับอ่ะโอเคต่อเลยครับ ครับแล้วก็วิธีการถอด
ผมบอกขายตัวนี้ก่อนนะ
ไดชาร์จนะครับให้ถอด
ขายตัวนี้ก่อน
สายพาน โดยการใช้ประแจเบอร์สี่ดึงลูกรอกจากนั้นก็
เสียงมันเร็ว
ถอดตัว ลูกรอก ไดชาร์จ ลูกรอกลูกรอกสายพานนะครับจากนั้นก็ถอด น็อตยึดไดชาร์จหรืออัลเทอร์เนเตอร์เพื่อที่จะเอาไดชาร์จออกมานะครับ ระหว่างรอเราก็ทำการประจุไฟหรือว่าชาร์จแบตรอนะครับเนื่องจากว่าไม่มีการชาร์จไฟ มา ระบบไฟชาร์จไม่ทำงานนะครับวันนี้ก็ทำการถอดไดชาร์จออกมา โดยช่างผู้ชำนาญงาน
อะไรอ่ะ
อ่านี่ครับ ครับแล้วนี้ก็ถอดไดชาร์จออกมาแล้วนะครับนะเรามาเช็คดูเห็นไหมครับ อ่ามันฟรีครับนะมันเป็นปกติมันต้องเป็น one way
คุณดูสอง
นะนี่มัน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 ไม่หมุน ตัวตัวในมันต้องหมุนไปด้วยนะครับแต่นี่มันมันมันฟรีทิ้งนะครับนี่คือสาเหตุที่มันดัง นะมันดังแล้วทำให้ไฟมันไม่ชาร์จด้วย โอเคเราก็ต้องทำการเปลี่ยนนะครับ อ่า โพเล่ ลูกรอกไดชาร์จ เนาะ โดยการ ถอดหกเหลี่ยม สิบเจ็ดมิลนี่ออกมา โดยใช้เครื่องมือพิเศษนะครับ ยิงออกมาเลย